ผมไม่เคยเจอใครซึ่ง นั่งรถประจำตำแหน่งซึ่งเป็น S Class อยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วในชีวิตส่วนตัว พอเอาเงินส่วนตัวซึ่งเป็นเงินตัวเองเอาเป็นเงินตัวเองซื้อนะผมไม่เคยเจอเลยที่ไปซื้อ S Class แล้ว ซื้อสีดำมันอีกคันหนึ่ง เคยเจอไหมคุณเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะพูดใช่ไหม ผมคิดว่าคุณเข้าใจนะฮะผมเลยไม่เชื่อว่าเป็นรถส่วนตัวโอเคไม่เป็นไร เมื่อวานนี้ผมชมนะฮะคุณแลมโบ้คุณพีรพันธ์เนี่ยเพราะว่าตอนที่รถไม่ประจำตำแหน่งเนี่ยเข้ามาเนี่ยคุณต้องดูวิธีการขยับ ของบิ๊กโบคุณต้องดูวิธีการขยับ ของ บิ๊กตุ๋ยคุณดูวิธีเขาขยับไหม ถ้าคุณเป็นลูกจ้างนะบริษัทเอกชนนะแล้วคุณมี ประธานบริษัทเนี่ยนั่งรถประจำตำแหน่งมาถึงเนี่ยคุณต้องวิ่งลงไปนะฮะ ถ้าคุณยังไม่เคยทำคุณหัดทำนะฮะ คุณต้องวิ่งลงไป แล้วไอ้คนซึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นลูกน้องซึ่งคอยรับใช้จริงๆอ่ะ มันมีลูกน้องซึ่งคอยรับใช้จริงๆนะ ที่มีหน้าที่รับใช้นายอ่ะ คุณต้องดันพวกนั้นออกไปให้หมด แล้วเข้าไปถึงเนี่ย คุณจะต้องแย่งกันเปิดประตูให้กับประธานฮะ พอเปิดประตูเสร็จ โค้งด้วย เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ประทับใจกับอีเวนต์ผมประทับใจกับคำศัพท์ประจำวันในวันนี้นะฮะผมเคยให้คำนี้แล้วแต่ว่าสำหรับคนซึ่งลืมนะฮะพฤติกรรมของแรมโบ้อีสาน พฤติกรรมของพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยอันนี้ไม่ได้ด่านะฮะอย่าเข้าใจผมผิดผมชอบอธิบายความตามข้อเท็จจริงนะฮะ เวลาท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงแล้วรถเบนซ์ S-Class ซึ่งบิ๊กตู่ต้องไปอัปเดตแล้วนะฮะบิ๊กตู่เป็นคนมีเงินมีทองเนี่ยสามารถอัปเดตรถยนต์ Mercedes-Benz สีดำ S-Class ได้เนี่ยคือเมื่อวานผมไม่ค่อยเชื่อนะฮะโทษทีแต่ละเรื่องซึ่งผมพูดมันเหมือนกับ ออกนอกประเด็นแต่จริงๆแล้วมันมีประเด็นอยู่แฝงๆอยู่ในสิ่งที่ผมพยายามที่จะพูดก่อนอื่นเมื่อวานนี้ผมไม่เชื่อว่าเป็นรถส่วนตัวทำไมผมไม่เชื่อว่าเป็นรถส่วนตัว คือถามว่ามันเป็นรถส่วนตัวของท่านนายกหรือเปล่าใช่มันเป็นรถส่วนตัวของท่านนายก แต่ผมแค่ไม่เชื่อคือผมไม่ยอมเชื่อตอนแรกเพราะว่าผมถามจริงๆฮะผมถามผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งดูและฟังรายการนี้อยู่นะ ผมถามจริงๆนะ รวมทั้งบิ๊กทหารด้วยซึ่งเคยนั่งรถยนต์ Mercedes-Benz S-Class ประจำตำแหน่งเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนผมยังจำได้สมัยที่ผมรับราชการทหารเนี่ย ผมจะเป็นคนซึ่งดูแลงานด้านพิธีการในกองการต่างประเทศอะแล้วผมจะลง มาในจุดซึ่งจะมีบางทีรถ ของผู้บัญชาการทหารบกที่เขาต้องนั่งอะ ซึ่งก็เป็นรถประจำตำแหน่งเนี่ย S-Class เนี่ยนะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้มันเป็น ประเทศเรามันเป็นประเทศซึ่ง มันเป็นประเทศซึ่งบ้าเบนซ์นะฮะ <laughs> บ้าเบนซ์นะฮะ จริงๆฮะประเทศเราเนี่ยบ้าเบนซ์แล้วมันไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเบนซ์นะฮะ นะผมชอบรถเบนซ์ไม่มีใครไม่ชอบรถเบนซ์แต่ว่าประเทศเรามันบ้ารถเบนซ์เป็นพิเศษ คือประเทศอื่นเนี่ยขนาดเยอรมันเนี่ยนะที่ผมเคยไปเที่ยวเนี่ยผมยังจำได้อะเยอรมันไม่ได้ใช้รถเบนซ์เป็นรถประจำตำแหน่ง จริงเยอรมันใช้เบนซ์เป็นรถแท็กซี่ อันนี้จริงด้วย คราวนี้ เยอรมันเขาใช้ออดี้เป็นรถประจำตำแหน่ง ซึ่งมันโดนใจกับผมมากเลยว่าตั้งแต่เด็กผมก็คิดตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเห็นผู้ใหญ่ทุกคน นะตั้งแต่นักธุรกิจนายแบงค์ยันรัฐมนตรียันผบ.ทบ.เนี่ยใช้รถเบนซ์เป็นรถประจำตำแหน่งตลอด แล้วในใจผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบออดี้มาตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่วงดนตรีนะฮะออดี้คือรถที่มันมีวงกลม4วงกลมอะนะฮะ ก็คือเป็นพรีเมียม Volkswagen นะฮะ ก็ใจผมเนี่ยตรงกับนายกรัฐมนตรี Chancellor ของเยอรมัน ซึ่งเขาก็จะใช้ Audi นะเยอรมันเนี่ยรัฐบาลเขาใช้ Audi เป็นรถประจำตำแหน่ง ถ้าเป็นผมเนี่ยผมนั่ง Audi A8 เป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะ ที่ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นรถประจำตำแหน่งจริงๆโดยที่นายกส่วนตัวเลือกแล้วก็ซื้อเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทหารที่เป็นบิ๊กเนี่ยรวมทั้งคนซึ่งเป็นบิ๊กในทุกองค์กรเนี่ยเวลาเขาได้รถประจำตำแหน่ง ที่เป็นเบนซ์อยู่แล้วเนี่ยนะฮะซึ่งเบนซ์ประจำตำแหน่งในทุกองค์กรโดยเฉพาะหน่วยงานราชการโดยเฉพาะฐานบกนะฮะ มันจะเป็น5เสือเนี่ย S Class และถ้าไม่สีดำก็สีน้ำเงินส่วนใหญ่สีน้ำเงินเข้ม ถ้าเป็นภาคเอกชน เหมือนกันแบงค์ใหญ่ๆ S Class เมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆเขาเรียกว่าไม่ใช่ S Class เมื่อก่อนเขาเรียกว่า SEL เมื่อก่อนนี่ S Class เฉยๆนี่ไม่พอนะฮะ ถ้าเป็นบิ๊กจริงๆเนี่ยในแบงค์ใหญ่ๆเขานั่ง 500 SEL EL ย่อมาจาก Extra Long คือยาวเป็นพิเศษนะฮะผมไม่เคยเจอใครซึ่ง นั่งรถประจำตำแหน่งซึ่งเป็น S Class อยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วในชีวิตส่วนตัว พอเอาเงินส่วนตัวซึ่งเป็นเงินตัวเองเอาเป็นเงินตัวเองซื้อนะ ถ้าเอาเงินตัวเองนะที่เก็บหอมรอมริบ มาตั้งแต่วัยหนุ่มเพราะว่ามีเงินเดือนพอที่จะเก็บ แล้วเอาไปซื้อ ผมไม่เคยเจอเลยที่ไปซื้อ S Class แล้ว ซื้อสีดำมันอีกคันหนึ่ง เคยเจอไหม ไม่อันนี้ผมคุยกับคนมีตังค์ที่ดูรายการนี้อยู่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยมันมีอะฮะคนที่ได้ S Class ประจำตำแหน่งอยู่แล้ว ซึ่ง S Class ประจำตำแหน่งในทุกองค์กรมันไม่ดำก็น้ำเงิน เสร็จแล้วเก็บหอมรอมริบเงินส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าเงินเดือนเยอะพอเนี่ย แล้วเสร็จแล้วควักแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ไปซื้อ S Class อีกคันแต่ว่าเอาสีเดิมเนี่ยสีเดียวที่ต้องนั่งในรถประจำตำแหน่ง คือส่วนใหญ่อะพอมีเงินซื้อส่วนตัว อีกคันก็จะซื้อ รถดีๆใช่ซึ่งอาจจะเป็นเบนซ์ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเบนซ์ก็จะเป็นสีอื่น บางสีเล่นสีบรอนซ์บ้างอาจจะเป็นรุ่น E-Class บ้างหรือบางทีอาจจะไปเล่น Audi บ้าง หรืออาจจะไปถอย BM มาสักคันเป็นสปอร์ตหน่อย ผมถามคนร่ำคนรวยซึ่งดูรายการนี้อยู่ Big Big Senior เนี่ยนะฮะ Elite ที่ดูรายการนี้อยู่คุณเคยเจอไหม ที่รถประจำตำแหน่งเนี่ยเป็น S-Class อยู่แล้วเนี่ยไม่ดำก็น้ำเงินเสร็จแล้วเอาเงินส่วนตัวไปซื้อรถส่วนตัวแล้วบอกว่าก็เอาสีดำเหมือนกันนี่แหละ ไม่คุณเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะพูดใช่ไหม ผมคิดว่าคุณเข้าใจนะฮะ ผมเลยไม่เชื่อว่าเป็นรถส่วนตัวโอเคไม่เป็นไร แต่สิ่งที่น่าชมเชยเมื่อวานนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษประจำวันวันนี้คืออะไรคือคำว่าอะไร ภาษาอังกฤษประจำวันนี้คือคำว่า พี่นอบพี่เทาอ๋อไม่ใช่นั่นภาษาไทยเว้ย ปื้มเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด สนิมขึ้นภาษาอังกฤษผมเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้มานานแต่ว่าผมตั้งใจให้มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ถ้าสนิมขึ้นภาษาหนึ่งเนี่ยไออีกภาษาหนึ่งซึ่งยากกว่าเนี่ยมันจะค่อยๆ เข้ามาสิงสถิตแล้วมันบีบให้เราต้องใช้ภาษานั้น อ๋อผมนึกออกแล้วภาษาอังกฤษที่ผมกำลังจะบอกคือ ingratiate ingratiate ฮะ นั่นแหละฮะเมื่อวานนี้ ผมชมนะฮะคุณแลมโบ้คุณพีรพันธ์เนี่ยเพราะว่าตอนที่รถ ประจำตำแหน่งซึ่งไม่ใช่ประจำตำแหน่งโทษขออภัย ตอนที่รถส่วนตัวซึ่งผมไม่เชื่อว่าเป็นรถส่วนตัวเพราะว่าถ้าผมควักเงินซื้อ Benz S-Class ผมไม่มีวันซื้อสีดำใครอยากมีรถส่วนตัวสีดำเป็นเบนซ์ที่มันสีเดียวรถประจำตำแหน่งวะผมไม่เข้าใจ ตอนที่รถไม่ประจำตำแหน่งเนี่ยเข้ามาเนี่ย คุณต้องดูวิธีการขยับ ของบิ๊กโบคุณต้องดูวิธีการขยับ ของ บิ๊กตุ๋ย บิ๊กตุ๋ย คือตอนนี้ ระโบอีสานเป็นบิ๊กแล้วนะฮะเป็นที่ปรึกษา บิ๊กตุ๋ยพีรพันธ์คือบิ๊กตุ๋ยก็ไม่รู้ทำไมต้องเรียกบิ๊กแต่ว่า ก็ถ้ารับใช้ทหารก็ต้องเรียกบิ๊ก หรือช่วยงานทหารผมไม่รู้จะใช้คำอธิบายยังไงดีวะ โอเค คุณดูวิธีเขาขยับไหม ถ้าคุณเป็นลูกจ้างนะบริษัทเอกชนนะแล้วคุณมี ประธานบริษัทเนี่ยนั่งรถประจำตำแหน่งมาถึงเนี่ยคุณต้องวิ่งลงไปนะฮะ ถ้าคุณยังไม่เคยทำคุณหัดทำนะฮะ คุณต้องวิ่งลงไป แล้วไอ้คนซึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นลูกน้องซึ่งคอยรับใช้จริงๆอ่ะ มันมีลูกน้องซึ่งคอยรับใช้จริงๆนะ ที่มีหน้าที่รับใช้นายอ่ะ คุณต้องดันพวกนั้นออกให้หมด แล้วเข้าไปถึงเนี่ย คุณจะต้องแย่งกันเปิดประตูให้กับประธานฮะ พอเปิดประตูเสร็จ โค้งด้วย That's ingratiation. That's ingratiating yourself to somebody. แต่ยังดีนะไม่ถึงขั้นคุกเข่าลงแล้วก็ genuflect ซึ่งถ้าเมื่อวานนี้ทำถึงขั้นนั้นผมคิดว่าก็คงจะเป็นฉากซึ่งสวยงาม และบิ๊กตู่ก็คงจะชอบ